ดวงคนเกิดวันพุธช่วงวันที่ 5 ถึง 12 พฤศจิกายนนี้งานเงินความรักจะเป็นยังไงมาดูกันแบบกระชับ ดวงคนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน มีงานใหม่เข้ามาแบบเร่งด่วนได้โชว์ฝีมือเจ้านายจับตามองในทางดีระวังงานเอกสารตกหล่นเล็กน้อย การเงิน มีรายรับเข้ามาเร็วค่าใช้จ่ายล่องหนอยากซื้อของแก้เบื่อต้องคุมใจตัวเอง ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาจากโลกออนไลน์ คนมีคู่จะหึงหวงง่ายควรใจเย็นเวลาคุย สุขภาพ ปวดไมเกรนระวังภูมิแพ้ ครอบครัว สมาชิกในบ้านขอคำปรึกษา เครื่องรางที่เหมาะ พญานาคเสริมทรัพย์เมตตา ปี่เซียะเรียกเงินการรั่วไหล สีเสริมดวง เขียวอ่อนเหลืองทอง เคล็ดลับเสริมดวง ทำบุญกับโรงพยาบาลซื้อยาไปบริจาค ดวงคนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน ต้องรับผิดชอบงานลับงานวิเคราะห์คนงานรอบตัวอิจฉาเบาๆ แต่สุดท้ายคุณชนะ การเงิน มีโชคลาภเฉพาะกิจได้เงินเร็วแต่หมดเร็วมีคนยืมเงินควรปฏิเสธอย่างสุภาพ ความรัก คนโสดมีเสน่ห์ลึกลับ คนมีคู่ต้องระวังคำพูดประชด สุขภาพ ระบบน้ำเหลืองผื่นคันใส่น้ำหอมระวังแพ้ ครอบครัว มีคนในบ้านบ่นเรื่องเงินให้ตั้งสติ เครื่องรางที่เหมาะ พระราหูกันเคราะห์กันนินทาช่วยงานเสริม เหรียญมหาลาภเสริมโชค สีเสริมดวง ม่วงดำน้ำเงินเข้ม เคล็ดลับเสริมดวง ไหว้ราหูด้วยผลไม้สีดำ8อย่าง ไม่จำเป็นต้องครบทุกชนิด อย่าลืมกดติดตามเพื่ออัปเดตดวงรายสัปดาห์และเสริมพลังชีวิตให้ปัง